สวัสดีค่ะ สวัสดีจากแม่บ้านประเทศมาเลเซียนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการทำอายัมชีลีอาปีค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีพริกค่ะ หอมแดง กระเทียม กะปิ อันนี้เอาไว้ไปปั่นนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นมันฝรั่งค่ะ ไก่ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขมิ้นค่ะ เอาไว้หมักกับไก่ค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็น้ำตาล รสดีค่ะ น้ำมันหอยค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาหมักไก่ไว้ก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นเกลือ1ช้อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงขมิ้นค่ะ เราหมักแบบนี้เพื่อว่าที่เวลานำไปทอดค่ะ ไก่จะได้ไม่กระเด็นค่ะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการปั่นพริกที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เลยค่ะ เราจะเทส่วนผสมลงไปในเครื่องปั่นหมดเลยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นสามารถเอาไปตำก็ได้นะคะ จะมีเติมน้ำไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าเวลาปั่นจะได้ไม่ฝืดค่ะ แต่ถ้าใครตำก็ไม่ต้องเติมค่ะ ปั่นเสร็จแล้วก็จะออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำการทอดไก่เลยนะคะ ไก่ของเราก็ทอดแบบนี้ไปจนกว่าจะสุกได้ที่ทั้งสองข้างเลยนะคะ กลับไปกลับมาแบบนี้ให้ทั้งสองข้างสุกได้ที่เลยนะคะ พอทอดไปสักพัก ดูว่าไก่ของเราสุกได้ที่แล้วก็สามารถตักออกไปสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะมาทำการทอดมันฝรั่งเลยค่ะ มันฝรั่งก็เหมือนกันค่ะ ทอดแบบนี้ให้เขาสุกทั้งสองข้างเลยนะคะ พลิกไปพลิกมาให้เขาสุกให้ทั่วกันเลยนะคะ พอเหลืองประมาณนี้แล้วเราก็สามารถตักไป พักไว้ก่อนได้เลยค่ะ พอเราทอดไก่กับมันฝรั่งได้ที่แล้ว เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาทำการผัดพริกเพื่อที่จะไปคลุกเคล้า ให้เข้ากันกับตัวไก่นะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมันเก่าค่ะที่ทอดไก่เมื่อกี้ค่ะ จะนำเอาพริกที่เราปั่นลงไปผัดเลยค่ะ อันนี้สามารถใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องพยายามคนนะคะ เพื่อที่ พริกจะได้สุกให้ทั่วกันค่ะ ผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าสีของเขาจะออกมาสีเข้มค่ะ พอออกเข้มประมาณนี้ก็จะเติมน้ำลงไปเลยค่ะ วันนี้ก็จะเติมน้ำเยอะค่ะ เพื่อที่เวลากินจะได้มี น้ำซอสเยอะค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ 2 ช้อนค่ะ ตามด้วยรสดี 1 ช้อนค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ อันนี้ก็จะกะไว้ประมาณสัก2ช้อนค่ะ เสร็จแล้วเราจะคนๆให้ซอสเข้ากันอีกทีนึงค่ะ แล้วก็จะผัดแบบนี้ไปสักพักนะคะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำการชิมกันก่อนค่ะ รสชาติก็จะออกหวานนำเค็มตามค่ะ แล้วก็ตามด้วยเผ็ดค่ะ พอชิมรสชาติที่เรา ต้องการได้แล้ว เราก็จะมาเอาไก่กับมันฝรั่งที่เราทอดไว้ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ เมนูนี้ทำทีไรคือข้าวหมด 2-3 จานแน่นอนค่ะ คลุกออกไปแล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปในต่อไปค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ